อองตอง three times.
สวัสดีครับคุณหมอ วันนี้ผมพาหมอมาหาหมา เฮ้ย พาหมามาหาหมา เฮ้ย พาหมามาหาหมอ เฮ้ย หยอกหยอก เนี่ยหมาผมเท้าดำๆเนี่ยเป็นโรคผิวหนังหรือเปล่าหมอ
แล้วสรุปหมอจะเป็นอะไร
หมายถึงหมาครับ หมานี่ครับ ไม่ใช่หมายถึงหมอครับ หมอก็เป็นหมอสิครับ หมอจะเป็นอะไร หมอตรวจให้หน่อยครับ
ถ้างั้นหมอหมอขอส่องกล้องดู ขอส่องขอส่องกล้องดูหน่อยนะ
ตามสบายเลยครับหมอ
ตรงไหนนะ
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้เหรอ อ๋อ ยังไม่เป็นอะไรนะครับ
งั้นจะรักษายังไงดีครับหมอ
แบบนี้ง่ายมากเลยครับ
จะทำยังไงครับหมอ
อืมแค่เอาแฟบมาถูนิดนึงก็ก็สะอาดแล้ว
หมานะครับ ไม่ใช่จานนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองกลับไปทำตามดูนะ รู้สึกมันจะท้องอ่ะครับหมอ ช่วยดูหน่อยครับหมอ
หมอดูให้นะ หมอขอผ่าตัดก่อน จึ๊บ จึ๊บ ทำไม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 หมา หมาคนคลอดเป็นวัว
มันเป็นไปได้ยังไงอะหมอ ผมไม่เชื่อหรอก มันเป็นไปได้ยังไงอะหมอ ผมไม่เชื่อหรอก
ของจริง เนี่ยของจริง
เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงหมอ แทนหมาจะออกลูกเป็นวัวเนี่ยนะ
ให้พาหมาไปไหนหรือเปล่า
อ๋อพอ อ๋อ พอดีเมื่อวาน ผมพาหมาไปไปเล้าวัวของข้างบ้าน
จะใส่น้ำเกลือไปด้วยไหมตรงนี้นะ
จะฉีดได้ยังไงล่ะหมอ เดี๋ยวนี้ฝนตกอยู่ด้วย
ถ้านั้นรอผงซักฟอก เฮ้ย รอยาด้านนอกเลยครับ
ครับผม